เราไปคุยกันไม่รู้สึกว่า ตอนนี้ว่ามันจะ
ค่ะตอนนี้เราก็เจอฝนแล้วเนาะเรายังไม่ได้หุงข้าวหุงปลาเลยนะคะ ตอนนี้เรายุ่งกับการจัด เตรียมที่พักก่อนนะคะ เพราะว่าฝนมาแล้วเนาะอาจจะได้หุงข้าวมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะนี่
ก็อ้อรู้อุดะดัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะวันนี้น้ำก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากันหลายคนเลย นี่
สวัสดีครับ ผมดิดนะครับ จากช่องไปกับดิดครับ
สวัสดีครับผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับยังไงก็ฝากไปติดตามชมด้วยนะครับพี่ๆครับ
แล้วก็วันนี้มีน้องใหม่ของเราด้วยนะคะนำทางเนาะ
สวัสดีครับ ผมรถนะครับ จากช่องพญาพึ่งนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ๋อ นึกว่ารถ
ค่ะ ก็ฝากน้องด้วยนะคะ
รถซิ่งอีก
นี่ก็ครั้งแรกนะที่พี่มาถ่ายด้วย แล้วก็เป็นป่าครั้งแรกที่น้ำเองก็เพิ่งมาครั้งแรกนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะทึบป่า
ทึบเป็นป่าทึบเป็นป่าดิบชื้น
น่ากลัว
ใช่ดิด
น่ากลัว โอเค
ป่าดิบนะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ
ครับ
ไปค่ะ
ดูที่เป็นตัวอย่างนะ
ตอนนี้เราทุกคนก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนแต่ก็ยังไม่ถึง
ดูที่เป็นตัวอย่างเนาะ
เมื่อกี้ก็อาจจะมีคนเห็นว่า ทำไมน้ำถึงใส่รองเท้าแตะ
ยังไงก็ยังไงแล้วนะดิดเนาะ
<laughs> ที่จริงแล้วน้ำใส่รองเท้าผ้าใบนะทุกคน แต่ระหว่างเดินมาน้ำเปลี่ยนนะคะ ไม่อยากให้มันเปียกเนาะก็เลยเอาอีแตะมาใส่นะคะ เนาะ ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่สนุก ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ถึงนะ แล้วก็ แต่ก็ที่นี่ก็ค่อนข้างที่ เป็นป่าที่จะทึบนะคะ ทึบมากๆ เหมือนมาเจอคนด้วยนะ
ไม่มีอะไรให้ดูเลยนะ
และโกแล้ว
ค่ะทุกคนระหว่างเดินทางมานะน้ำก็เจอกับน้องพกานะน้องพกาก็มาถ่ายที่เดียวกันนะแต่เขามากับพี่คนนี้ นี่พี่คนนี้ก็ถ่าย YouTube เหมือนกันนะชื่อช่องอะไรนะโอเคโอเค
ช่องยุงจากช่องโอเคโอเคครับ
โอเค <laughs> นี่น้องพกา
มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วมั้ง
ได้ขนมมานี่นะครับคน
หัวปี
ชายขนมมาถุงหนึ่งครับผม
ขนมขนม
มาตั้งแต่เช้าแล้วอันนี้จะกลับแล้วใช่ไหม
ชายจะกลับแล้วครับผมมาก็เหนื่อยพอสมควรครับก็ได้เดินทางมาที่นี่ก็ไกลพอสมควรแล้ว นี่เราก็ได้
เอาไม่นอนนี่หรอคืนนี้
ไม่แน่นอนครับเราก็ได้เอากลับไปต้มกินนะครับผมนี่ทำเมนูก็ได้หลายอย่างครับ
โอเคทุกคนน้องพกากับพี่เขาก็จะเดินทางกลับบ้านนะส่วนเราก็มุ่งหน้านะคะ
มุ่งหน้า สู่ฝันครับ
อีกไกลไหมเนี่ยคนนำทาง โอ้โหอีกไกล ใช่เหรอ อีกไกลเลยเหรอ
ไม่ไกลครับพี่ใกล้ๆตรง
ไม่ไกล
อ๋อ
นี้เองพี่
นึกว่าอีกไกลนี่ ท้อเหมือนกันนะแค่เรามานี่ก็ถือว่าโอ้โหไกลแล้วนะ
ไกลแล้วนะ
โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ ระหว่างเดินทางนะทุกคน น้ำมาเจอกับต้นไม้ ใหญ่นะนี่ สวยเลยนะ มันมีสองต้นแบบคู่กันนะดูอย่างเงี้ยอาจจะต้นเล็กนะทุกคนแต่ที่จริงแล้วต้นมันใหญ่มากๆเนาะ ตอนนี้เราก็ เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็ยังไม่ถึง3สักพักแล้วนะที่น้ำพูดเนี่ย โอเค น้องๆก็อยู่ข้างหลังนู่น กำลังเดินมาเนาะ โอ้ย ทุกคนระหว่างเดินทางมาเนาะ น้ำก็เจอกับกระท้อนป่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย แต่ว่ากินไม่ได้แล้วนะคะมันน่าจะตกน้ำแล้วเนาะ มันเน่าหมดแล้วอะ่ะ น้องเขาบอกว่าถึงแล้วถึงแล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วเนาะ เราจะไม่เดินต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้วเราก็เลยจะพักกันตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้น้องเขาก็เคยมาพักแล้วเนาะ
ใช่ครับ ตรงนี้เคยมาพักแล้ว
อ่าฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ เย็นมากๆแล้วเราก็จะไม่เดินทางต่อนะคะ
5:30แล้วพี่
ใช่ เพราะว่าที่นี่ก็ งูเขียวอ่ะมันจะเยอะนะทุกคนป่าดิบชื้นนี้งูเขียวจะเยอะเราต้องระวังให้มากๆนะ ตอนนี้น้องเขาก็กำลังหาฟืนเพื่อที่จะก่อไฟนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ของเราดีกว่า
หนึ่งสองสาม
จมแล้วแบบ
โจนี่กันออเดอร์ซี
ที่ว่า
อ๋อ
นี่โจนี่กันออเดอร์ซี
เย่ต้องออก
โอ้ย
อยู่อ้อ
ดูว่ามันบ้างโอ้ย
อยู่อ้อแต่เจกับมอ
เด็กเกิดมาก็ดี
จะเป็นแต่ เข้าสังคมเหรอ มีกันเหรอ
เออ ถูกต้อง
จะเอาอะไรตรงไหน
ทุกคนหน้าฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะติดไฟลำบากนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าฟืนมันเปียกนะคะ
พอแล้วมั้ง นี่ทางขึ้นเลยป่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าจะติด หรือเปล่านะเพราะว่าพื้นมันเปียกด้วย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าจะติดไหม ส่วนฝั่งนี้ของเราก็กำลังจัดเตรียมที่พักอยู่นะคะ ส่วนน้องล้นของเราก็ ก่อไฟอยู่เนาะน้องแทน
มันเป็นยังไงจังเกอร์
ก็กำลัง
ครับผม ทำที่พักอยู่ครับ
ทำที่พักอยู่นะเอาไว้กางไฟเช็ค
นะทุกคนจะได้นอนกันแบบสบายๆนะครับผมนะ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเพื่อนๆพี่ๆเป็นห่วงทุกคนนะครับ
ใช่ป่ะ โอ้น่ารักที่สุดเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำที่พัก
ใช่ไหมดิ
ใช่ครับ
น่ารักที่สุดเนาะ
ต้องทำที่พักให้ทุกคนนะครับ
ใช่
อ๋อ
นี่ โอเคครับผม
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตทำต่อนะครับ
โอเค
ตอนนี้ก็ใกล้มืดละเดี๋ยวจะไม่ทันการเอานะ
เสร็จจะได้รีบหุงข้าวใช่ป่ะ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็เริ่ม
หิวยัง
หิวแล้วครับผม
หิวแล้วใช่ไหม
แต่ถ้ามีสาวๆมาด้วยเนี่ยไม่หิวหรอกครับผม
อ๋อ
มันไม่มีไง
เชิงหนาจัดอะคนอะ
เอาอย่างนี้ป่ะที่หลังพี่พามาเอาไหม
ก็ต้องเอาแบบอ้อๆมาเลยนะพี่นะ
ไม่เอาไม่เอารุ่นเดอร์นะ
เอาอายุเท่าไหร่
นะ
กำหนดมา
ก็เอาที่ไม่เกิน30อะ
20ไม่
จัดมาเลยพี่
โอ้ย30ยังแจ๋วนะ
ก็ไม่เกิน30ไง
โอ้ย30นี่หืม
ไม่เกิน35จัดเลย
โอเคทุกคนเราก็คุยเล่นๆกันนะคะ
ครับผมก็สนุกสนานนะครับไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะครับผมนะอยากให้ดูคลิปเราก็ แบบมีรอยยิ้มอย่างเงี้ย
ทำต่อทำต่อ
ครับ
ทุกคน
โอ้
เสียงนกเงือกนะคะ
เสียงดังมาก
มันบินบนหัวเรา ดังมากๆ โอ้มันน่าจะไปแล้วล่ะไปไกลแล้ว
ให้อภัยกันนะ
ตอนนี้น่าจะอยู่ได้อยู่นะพี่นะ
อืม อยู่ได้ทั้งคืนแล้ว ว่านะ
โจวะ อ๋อเป็นมีเนี่ยแบบว่าหันหัว
พอไหม
เออมาบ้า
พอก่อน
มาบ้าอย่ากล้องอยู่เด้อ มาบ้าอย่ากล้องอยู่เด้อ
แล้วดูเลยเงี้ยก่อนดูพี่ดิ
ถ่ายทรายก่อนถ่าย
แล้วก็มัดค้ามไว้ตรงนั้นอะ นิดนึง
จากที่คือ
คลิปเดียวดูสิ
ผมถ่ายไปแล้วมันจะเอานะ
คลิปเดียวดูสิ
ลง
เฮ้ยฝนตกแล้วเว้ย เดินรีบกลับมาสิแก
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะ เราต้องเร่ง ดึงไปดึงไป
มา
อ่ะดึงดึงดึงเร็ว ดึงดึง
ฝนตกฝนตกฝนตก
ต้องมีสองผืน
ไม่ต้องมีสองผืน
เออ
ไอ้ของผมมีผืนนึงครับ
อันเนี้ยให้ชิดฝั่งนี้ไปก่อน ให้ชิดฝั่งนี้ไปก่อน
ไปฝั่งนี้ก่อนดิพี่ได้ปะ
จะเอาฝั่งนี้ก่อน
เพราะฝั่งนี้มีข้อของ
อ๋อจะเอาฝั่งนี้เหรอ
เออชี้ฝั่งนี้ก่อน
โอเคถ้าฝั่งนี้ก็ชิดมา
มันดึงแล้วนะ
ยังไงวะเนี่ย
ตรงนั้นมันติดต้นไม้ไง
กินเล็กพอไปด้วยให้กินเล็กพออ่ะแล้วก็เหลือเองเงี้ย
เออยังไม่ได้อยู่ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะ
นี่เราสู้ๆสู้ผม
ร่มเย็นมากๆเลยนะครับแล้วก็มีฝน ลงมานะ ฝนก็กระหน่ำเรานะครับแล้วก็ ตรงที่ ช่วงที่แคนแล้วก็ทีมงานของพี่อาร์ก็มีทีมงาน ที่มาข้างล่างนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าผมจะขึ้นไป ข้างบนนะ นี่นะ เรานี่ ทางที่กำลังเชื่อ เขาของผมไม่ได้เสียงนะจะหาขึ้นไปข้างบนนะ เพราะที่ตรงนี้มัน แคบนะครับ
เอต้องดึงออกก่อนนะไม่งั้นเที่ยวไปนะ ถ้าเปียกแล้วมันไหลลงมา
รอได้ก่อน พี่หนุ่มไอยพี่นัทดึงมาฝั่ง ตรงกลางเลยพี่
ค่ะตอนนี้เราก็เจอฝนแล้วเนาะเรายังไม่ได้หุงข้าวหุงปลาเลยนะคะ ตอนนี้เรายุ่งกับการจัด เตรียมที่พักก่อนนะคะ เพราะว่าฝนมาแล้วเนาะอาจจะได้หุงข้าวมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ นี่ นะ วุ่นๆกันอยู่
นี่ไปไหนไม่ ไม่สนใจ เรียกเคลียร์บินเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะเราก็ทำที่พักกันยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้อุปสรรคของเราก็คือ ไฟเนาะ ไฟมันไม่ยอมติดที่เราเลย เราก็ยังไม่ได้หุงข้าวนะทางนู้นเลย ไฟมันไม่ยอมติดอะทุกคน เพราะว่า ฟืนมันเปียกเนาะ ฟืนมันเปียกเนี่ย ตอนนี้มันก็จะมีแต่ควันไฟ <laughs> ส่วนน้องแทนของเราก็กำลังซ่อมที่พักอยู่นะเมื่อกี้ไม้มันหักนะคะ ไม้มันผุได้ เอ้ย
ใช้ไม้เก่าไงพี่
ใช่ใช้ไม้เก่าแล้วมันเนี่ยมันผุแล้วด้วย
จริงๆจริงไม่ใช่หรอกไม่อยากจะตัดไม้ไงเราก็เลยใช้ไม้เก่า
อืม ใช่
ทีนี้เรามาทำที่พักแล้วมันไม่แข็งแรงก็เลย
ต้อง
จำเป็นต้องไปตัดนะครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วแถวเนี้ยมันไม่มีไผ่เนาะ เพราะว่ามันไป
โอ้ไม่มีเลย
เอ้ย มันเป็นป่าดิบชื้นอะส่วนมากไผ่จะไม่มีนะทุกคน
ใช่
โอเค
ต้นไม้ทั้งนั้น
ก็อย่าดราม่านะคะ เนาะน้องดิดกับน้อง อะไรนะชื่อน้องรถเนาะ
น้องรถ
น้องรถนะคะ ก็ตอนนี้พยายาม
น้องรถรถซิ่ง
ติดไฟกันเนาะ ก็เป่ากันเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ หลายชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ไม่ติดทุกทีเนาะ
พี่ๆเป็นกำลังใจให้สองคนนั้นด้วยนะ
ถ้
ประมาณสัก 2 ทุ่มพี่
<laughs> าไม่ติดก็คือเราก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ทุกคน ไม่งั้นเราก็จะหุงข้าว
2-3 ทุ่ม
ไม่สุกนะ
หุงข้าวแล้วนะ
ค่ะทุกคน หลังจากนี้น้องเขาก็จะหุงข้าวนะ ส่วนน้ำจะทำกับข้าวนะคะ น้ำจะทำกับเตาแก๊สเนาะ เพราะว่าเตาแก๊สอะมันหุงข้าวไม่ได้ เตาแก๊สมันเหลือน้อยนะคะ เราก็เลยต้องติดไฟให้ติดนะคะ เพื่อที่จะได้หุงข้าวกันเนาะ ส่วนกับข้าวนี่เราสามารถ
โอ้ยเต็มหม้อเลยเนาะ
ทำกับเตาแก๊สได้นะคะ
สี่หม้อเลย
แก๊สที่น้ำเอามาเนาะ โอเค
สองหม้อไปเลยครับ เออไปเรื่อย ถึงมือ กินเลยครับ
แล้วพี่ทำกับข้าวนี่นะ
ใช่
เออดีพี่ดีดีดีแหละมันจะได้ไวๆนะเนาะ
อือฮึ
ไม่ต้อง ดออยู่เจอกับว่าเยอะ
บ้าอปะ ปากแกพูวิจิกับบ้าออยู่เลย
โหแน่นอนจัดเลยวะสุดยอด
ถ้าไม่ได้ลูกของคันใหญ่นี่ไม่ติดแล้วเนี่ยเออ
จะทำอะไรอีกหรือเปล่า
ที่ไม่ใช่หรอกที่มันติดง่ายไม่ใช่หรอเออ มันเริ่มแห้งแล้วไงก็มึงทำไว้นาน มันเริ่มแห้งแล้วไป
เอ้ยเกลือชูรสมีเปล่า
เป่าจริง
ต้องใส่สักหน่อยดิ
เออใส่ก็ได้
พี่น้ำเอาอะไรนะ
ฮะ
พี่น้ำเอาอะไรมั้งนะ
เกลือชูรส
อ่ะ เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวต้องทอดค่ะ
เอาน้ำสักหน่อย
ค่ะตอนนี้น้ำเองก็ต้มแกงกระเจี๊ยบเนาะทุกคนแกงกระเจี๊ยบใส่ปลากระป๋องนะคะนี่อาหารหลักของคนกะเหรี่ยงเลยนะทุกคนนะ ถ้าไม่มีแกงเปรี้ยวเปรี้ยวนี่คือกินไม่อร่อยเลยนะเอาจริงๆนะ
เออ
จริงเนาะมันก็เหมือนเป็นแกงส้มนั่นแหละทุกคนรสชาติมันเนาะก็ไม่ได้แตกต่างมากนะคะ
ใช่ใช่
เหมือนที่เราเนี่ย เชื่อพี่ดีกว่า
ที่เหลือครับ
เยอะเยอะมันก็ดู
ได้
ฮะ
โอ้โหอันนี้สุด
ที่ไหนครับ
ทุกคนเมื่อกี้ตอนตอกไข่นะไม่ได้กดถ่ายนะลืม มาดูตอนไอ้นี้แล้ว กัน <laughs> ลืม <laughs> สมองไปหมดแล้วทุกคน ตอนนี้แกงของน้ำก็เดือดแล้วนะทุกคนนะสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทอดไข่แล้วเนาะ
พี่น้ำกินเนื้อป่ะ
โอเค
อืม ก็อันดับแรกก็นี่เลยหอมแดง เช็ดมีดก่อน มีดน่ารักมากเลย
ตอนนี้ฝนมาอีกแล้วนะทุกคนนะ โอเค
ก็ไม่ต้องอธิบายนะครับผม
สวยมากทอดไข่ได้สวยมาก ทุกคนส่วนเมนูนี้นำเอามาจากบ้านนะคะเห็ดเข็มทองนะ เห็ดเข็มทอง ทอดกรอบนะคะนี่หน้าตาก็
ไหนผมลองชิมดิพี่นะ
ทอดกรอบ
อร่อยนะ
ขอชิมก่อนได้ป่ะ
ได้
ทอดกรอบเหรอพี่
ใช่แล้ว
ผมดูแล้วไม่เหมือนไม่กรอบเลยนะ
ก็มันไม่กรอบแล้วมันนานแล้วไง
อ๋อ
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
ไม่อันเนี้ยน้ำพริกหม่าล่าไอ้ เครื่องปรุงอะ
ไม่ใช่ไอ้
อะไรนะ
นี้ปาปริก้า
เออบาร์บีก้า
เฮ้ยแต่ว่าเห็ดเข็มทองทอดนี่อร่อยนะ
ใช่แต่ว่ามันไม่กรอบแล้ว
อืม อืมกรอบอร่อย
เพราะว่าเอามานานแล้วไง
โอ้โหยิ่งใส่ไอ้นี่เนี่ยอร่อยมากเลย
อืม
อร่อยไหม
อืม
พี่บอกแล้วว่าของพี่ก็อร่อย เถอะ
อร่อยจริงแบบว่า
อร่อยจริง
ต้องถามพี่หนุ่มแล้วอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ ที่น้องแทนทำเนาะอวยนักอวยหนานะคะว่าอร่อยเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่าดูหน้าตาก็
ครับผม
ก็งั้นๆแหละ
อร่อยเหมือนคนทำเลยพี่
เรา
นี่เลยค่ะทุกคนกับข้าวของเราทั้งหมดเลยเนาะโห น่าทานมากเลย หน้าตาแบบน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคนอร่อยยิ่งกว่าภัตตาคาร
ภัตตาคาร ภัตตาคาร
โรงแรม5 ดาวอีกเนาะ
ใช่ครับ
นะใช่ไหม
ไม่กล้าพูดภัตตาคารแล้ว
เดี๋ยวมาแซวสิ
เอ
โอเค
อแต่ก็เป็นน้ำ
นี่ก็มีไข่เนาะไข่ทอดแล้วก็มีกระเจี๊ยบแล้วก็มีอะไรนะ
กระเจี๊ยบ
อะไรนะอันเนี้ย
ลาบพี่
ลาบแล้วก็มีน้ำพริกแล้วก็เห็ดนะคะแล้วก็ปลาย่างเนาะแค่นี้เลยทุกคนเนาะ
ลาบหมู
มาค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า
ครับ พี่ตั้งกล้องมั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวต้อง
เราบอยตาโบเอามาเลยตั้งกล้องเลยเลย ดังวัคซีนมาเลยดังเรื่องวีดีนะ
ทุกคน ตอนนี้ทุกคนยุ่งกับการตั้งกล้องอยู่นะเนี่ยเบื้องหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
นะวันนี้น้ำก็จะถ่ายให้ดูด้วยเห็นไหม ส่วนน้ำเองน้ำตั้งง่ายๆเลยแล้วก็กินแล้วเนาะ
อืม
ส่วนคนอื่นก็
ลีลาไงลีลาไง
ตั้งไปก็ไม่ต้องกิน
ใช่ลีลาจอมลีลา
ไม่เป็นไรครับผมเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกินได้ผมก็อิ่มแล้ว ผมดีใจนะเห็นทุกคนกินได้
อร่อย
อืม
อืม ได้ละ อร่อยไหม
อร่อย
น้ำกระเจี๊ยบอร่อยป่ะ อืม ก็อ้อรู้อุดะดัง อือหือ
น้ำพริกอร่อยป่ะ ได้ลองชิมไหมอร่อยป่ะ
ชิมแล้วอร่อยครับ
น้ำพริกหวานเหรอพี่
ไม่ใช่
อืม
ไม่หวาน
มันใส่ปลากระป๋องเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
อืม
อืม
แม่อร่อยเหรอ
ไม่ใช่รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ใส่
ไป
น้ำมันเยอะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวได้เสร็จสักพักหนึ่งแล้วเนาะเราก็นั่งพักผ่อนกันนะคะส่วนน้ำเองก็ได้ไปล้างหน้าล้างตาล้างเนื้อล้างตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ เราก็จะนั่งพักยาวๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนค่ำๆนะอ๋อส่วนน้องดิดกับน้องโรเน่เขาจะไปสำรวจท่าหมอ
พงไม้ปีศาจ
ผงไม้เนาะส่วนน้ำกับน้องแทนนี่ไม่ไปนะคะจะนอนเฝ้าแคมป์อยู่ที่นี่เนาะ จะไปกันสองคน
ใช่ครับไปกันสองคนครับ
นี่ ส่วนน้องรถนี่เขาอยู่ข้างบนนู่นเลยนะทุกคนเห็นไหมแสงสว่างสว่างนู่นน่ะ
เห็นไหมครับ
นู่นอยู่นู่นนะเขาจะนอนข้างบนอยู่คนเดียว <laughs> ส่วนเราสามคนก็จะอยู่กันตรงนี้นะ
อืม
แค่สามคนนี้ยังหักไปหักมา
ใช่ไหม <laughs> ทุกคนตอนนี้แคมป์ของเราก็ซ่อมยังไม่เสร็จสักทีนะ
คือวันนี้ครับเราซ่อมไม่รู้ว่ากี่
อุปสรรคมากมาย
รอบแล้วนะทุกคน
ใช่เพราะว่าไม้มันเก่าด้วยแหละเนาะมันก็เลย
ใช่
ใช่เราใช้ไม้เก่าไงพี่
หักนะคะ ใช่เราใช้ไม้เก่าเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะตัดไม้ใหม่ๆเท่าไหร่นะทุกคน
ใช่
ต้อง
เพราะว่าแค่ไปตัดมันก็เสียดายจะแย่ละ
อืม
เราก็ไม่อยากไปตัดมันเยอะเนาะ คิดว่าไม้เก่าๆหรือคิดว่าเราใช้ได้เราก็จะใช้โอเคค่ะหลังจากนี้เราก็จะนั่งพักก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้น้องดิก็กับน้องรถเนาะก็เตรียมตัวที่จะไปเจออะไรนะสัตว์ประหลาดเหรอ
ใช่ สัตว์ประหลาดยามค่ำคืน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เจอแล้วถ่ายมาให้ดูด้วยนะ
ได้ได้พี่
โอเคส่วนพี่กับแทนก็เดี๋ยวจะเฝ้าแคมป์จะเฝ้าของให้
เออ
เดินทางก็ระวังระวังกันหน่อยละ
ย้ายหายล่ะเฝ้าไว้อะ
<laughs> ไม่หายไม่หาย ตอนนี้น้องดิกับน้องรถก็ได้ไป หาสัตว์ประหลาดแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วน้ำเองก็เริ่มง่วงแล้วนะคะ ส่วนแทนเองง่วงยัง
ง่วงแล้วพี่
นะพี่คิดว่าพี่จะนอนแล้วแหละทุกคน
วัน นี้โดนฝนด้วยแล้วก็รู้สึกแบบ
ปวดหัว
ใช่ปวดหัวนิดหน่อย
กินยายัง
กินแล้วครับ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากนี้น้ำก็จะนอนฟังเสียงธรรมชาตินะคะเสียงน้ำไหลเสียงจักจั่นร้องเนาะแล้วก็มีเสียงกบร้องเป็นพักๆนะทุกคนเนาะ ในค่ำคืนนี้น้ำคิดว่า อากาศก็ค่อนข้างที่ จะเย็นนิดๆเนาะก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวนะทุกคนเย็นกำลังพอดีนะคะแล้วก็ฝนก็ยังตกลงมาปล่อยๆนิดๆนะทุกคนแต่ก็ไม่หนักนะคะ
เย็นพี่
แต่ก็ไม่แน่คืนนี้อาจจะเจอก็ได้นะ โอเคค่ะหลังจากนี้น้ำก็จะเข้านอนแล้วนะคะหลับฝันดีนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสแล้วก็อากาศเย็นนะคะ เมื่อคืนก็หลับสบายเลย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ เช้านี้ก็ตกอีกแล้วนะคะ แต่เมื่อคืนน้ำก็ไม่ได้ลุกขึ้นถ่ายให้ดูนะ น้ำแค่ถ่ายเสียงฝนตกเฉยๆนะเมื่อคืน เช้านี้ก็มันก็ไม่ได้ตกมาก เนาะ ก็หลับสบายเลย เสียงนกก็เริ่มร้องแล้วนะคะทุกคนโอเค ส่วนน้องรถก็ตื่นแต่เช้าเลยไปก่อไฟนะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่เนาะ แต่ละคนก็นี่ บางคนก็ไปถ่ายภาพบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะทุกคนนะ ส่วนน้ำก็ถ่ายแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะทุกคนเนาะ หลังจากนี้พวกเราทุกคนก็เดี๋ยวก็จะเก็บของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวน้องๆเขาก็จะนั่งกินกาแฟกันก่อนนะคะ โอเค
นั่นน่ะ
เข้าไปดูคลิปเก่ามันดิ
นะ
อืม
ไม่เคยเข้าไปนอน
มันเนาะ
พี่กล้าเข้าไปนอนไหมตรงนั้นน่ะไม่กล้านะ
อืม
มันอยากรู้บ้านที่เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
มันเป็นร่องน้ำไหลเลยอะ
อืม
ลองใหญ่เลย
ก็ไหล ร่องเป็นทางห้วยเลยอะ
ไหลผ่านกลางอ่ะพี่
เหรอ
ก็ข้างใต้ไม้อะล่างไม้มันก็จะเป็นพวกน้ำไหลลงมาไม้มันตายแล้ว
อืม อ๋อ
อืม
เป็นโพรงตรงไหนน้ำซอไหลได้ก็ไหล
พี่ดิดมุดอยากเจอสัตว์ประหลาดมุดเข้าไปใหญ่เลยอะมุดยังเนี่ย
อืม <laughs> แปลก
ชอบชอบอะไรที่มุดมุดเนี่ยชอบ
ธรรมดา ก็มันมุดได้อะ
อืม
อืม
ผมมันมุดได้นะ
ตรงมุดได้
<laughs> ตอนเช้านี่แล้วกินข้าวกินกาแฟก่อนกลับปะพี่หรือว่าไง
นึกไม่ออกแล้ว
ข้าวอาจจะกินจริงๆเลยแต่พี่นี่ไม่กิน
อืม
ไม่เอาแล้วนะ
เอาเยอะ
อืม
ไม่ไหว
ๆครับกินกาแฟก็พอแล้ว
อืม ใช่
เดี๋ยวกับขึ้นกับข้าวถ้าไม่กินก็ ทิ้ง ค่ะ ตอนนี้เราก็ทยอยเก็บของแล้วเนาะ เก็บของกันหมดแล้วเนาะ เหลือแต่ไฟชิ้นนะคะ ที่เรายังไม่ได้เก็บเนาะ นี่เลยทุกคน ตอนนี้ก็เหมือนฟ้าเริ่มเปิดนิดๆแล้วนะคะ เพราะว่าแดดเริ่มส่องลงมาแล้วนะ เห็นไหมคะทุกคนนั่นน่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ น้ำและน้องๆก็พามาชมธรรมชาติในป่านะคะ ในป่าดิบชื้นเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็หน้าฝนก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะทุกคน
ไม่นิดแล้วครับเยอะมากเลยพี่
<laughs> เยอะมากเลยใช่ไหม
แต่ว่าสนุกผมชอบ
เนาะ มากันหลายคนก็จะสนุกนะคะทุกคนมันก็มีเพื่อนคุยเราคุยกันสนุกเฮฮาไปเรื่อยเปื่อยนะคะ
มันสนุกสนุก ครับ
แล้วก็
สนุกนะ
คุยก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะทุกคนนะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราทั้ง4คนด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ทุกคนฝากน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ
ครับ
พญาผึ้งเนาะค่ะ
รถเลสซิ่ง
ครับ รถพญาผึ้งนะครับ
เป็นกำลังใจให้เราทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ครับผม บ๊ายบาย
คือนะครับ ก็แบบเนี้ยคือว่าไม่ตกเลยนะครับ ก็นึกว่ามันจะ ตกน้ำลง
ที่ไหนได้